ดร.ณัฐโพสต์ภาพนี้บอกน่าอร่อยเนอะหลังน้ำหวานแถลงทั้งน้ำตา จากกรณีที่ดร.ณัฐวุฒิ ม้าแก้ว หรือดร.ณัฐ หย่าร้างกับนางเอกสาว น้ำหวานรักษ์ณภัควงศ์ธนทัศน์ หรือน้ำหวาน เดอะเฟซ ซึ่งหลายคนก็ต่างสงสัยว่าสาเหตุที่ทั้งสองเลิกกันจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทางด้านไฮโซณัฐก็ได้ออกมาแถลง แต่หลังจากนั้นไม่นานสาวน้ำหวานก็ได้เปิดตัวคบหาดูใจกับคนใหม่ไฮโซแชมป์จนเธอถูกดราม่าถล่มไม่น้อย ต่อมาน้ำหวานทนไม่ได้กับการถูกมองไม่ดีถูกตำหนิต่อว่าต่างๆนานาจนเธอทนไม่ไหว ต่อฟ้องผู้คอมเมนต์หยาบคาย และลุกขึ้นมาแถลงทั้งน้ำตาแล้ววันนี้ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเช้าบ่ายที่ผ่านมา โดยเผยว่าที่ผ่านมาตนเงียบ แต่กลับกลายเป็นว่าทางฝั่งนั้นเขาพูดอยู่ฝ่ายเดียวประมาณกลางปีที่แล้ว มีประเด็นที่พี่เขามีเรื่องผู้หญิง ได้มีการคุยกับพี่เขาแล้วว่าจะเลิก ได้ปรึกษาทนายว่าจะขอหย่า แต่พี่เขาได้มีการยื้อมาสักพักหนึ่ง ซึ่งตอนนี้หย่ากันแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมปลายปีที่แล้ว หนูฉีกใบทะเบียนสมรสแล้วด้วยในตอนนั้น เพราะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงหนูมีหลักฐานเหมือนกัน สำหรับเรื่องพี่แชมป์ หนูยืนยันว่าหนูไม่ได้คบซ้อน เพราะหนูได้เคลียร์หมดแล้ว และคุยกับเขาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะคุยกับพี่แชมป์ ยืนยันว่าพี่แชมป์เขาดูแลหนูและครอบครัวดีมาก ยังไม่ได้มองถึงเรื่องแต่งงาน อนาคตหนูคงบอกไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้หนูแฮปปี้ ล่าสุดดร.ณัฐได้โพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพอาหารผัดสะตอกุ้ง พร้อมข้อความที่ว่าน่าอร่อยเนาะ เอาละสิ โพสต์แบบนี้ทำเอาชาวเน็ตกลับมาจดจ่อจับตามองอีกครั้งว่าโพสต์นี้สื่ออะไรหรือเปล่า ก็ต้องรอเจ้าตัวมาพูดเองดีกว่านะ